เฮ้ยแก ไปทำอะไรมา หน้าใสเวียงเวียงเชียว
เพราะความสวยความหล่อรอคุณไม่ได้ วุฒิศักดิ์คลินิก เชิญพบกับข่าวภาคค่ำเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่ะ พบกับรายการทีวี360องศาค่ะ
ผู้สื่อข่าวของทีวี 130 องศา รายงานว่าณหมู่บ้านตะขบ ซอย 2 ข้างๆหมู่บ้านตะขาบ มีพี่น้อง 5 คน ชื่อสมศรี สมปอง สมศักดิ์ สมหมาย และสมทรง โดยในที่เกิดเหตุพี่น้องตระกูลสมนี้ได้เสียชีวิตโดยศพของนางสมศรี สมศักดิ์ และสมปองเสียชีวิตข้างๆลำธาร ซึ่งศพทุกศพมีผักชีและผักคะน้าอยู่ข้างๆ สภาพศพมีเชือกผูกที่คอ ส่วนศพของสมศักดิ์และสมหมายมีมีดแกะสลักคาอยู่ที่คอหอยและเข่าขวา ชาวบ้าน ละแวกนั้นได้กลิ่นจึงไปแจ้งสน.ลัดดาแลนด์และให้ ปากคำกับตำรวจตามรูปคดี
หลังจากนั้นในละแวกหมู่บ้านตะขบมีผู้คนพบคราบเลือดณหมู่บ้านแลนด์มาร์คซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเมื่อวันอังคารที่ 35 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2000 ขออภัยค่ะ พุทธศักราช 1234 นอกจากนี้ยังพบคราบเลือดบนรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเฟอร์รารี่หมายเลขทะเบียนต่อเต่าดอเด็ก 555 ทางเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจและพบว่ามีผู้ฆ่าศพของพี่น้องตระกูลสมนี้ได้ไปกบดานอยู่ที่จังหวัดฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า และทางจังหวัดฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า กำลังจับตามคำสั่งของทางอำเภอฟักแฟงแตงโม และผู้ร้ายได้ถูกจับกุมในเดือนถัดมา ทางครอบครัวของสองพี่น้องตระกูลสมได้ทราบข่าว จากการให้ปากคำกับทางตำรวจ ทางคุณแม่เล็บขบและคุณพ่อเล็บขาด ไม่อโหสิกรรมและไม่พอใจกับการกระทำของผู้ร้าย จึงยกเก้าอี้เหล็กสนิมขึ้นฟาดที่ใบหน้า และใช้มือจิกที่จรของผู้ร้ายจนขาดทางฝั่งซ้าย เมื่อเหตุการณ์ข่าวนี้สงบลง ทางสน.ลัดดาแลนด์จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง ไปถึงจังหวัดฮ่องกงฟุตคันตามนิ้วมือนิ้วเท้า รายงานจากสำนักข่าวเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาค่ะ อย่าลืมดูแลหน้าตัวเองจากบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกนะคะ ขอบคุณค่ะ